หากประเทศจีนมีคำกล่าวว่า อย่าคิดทำการใหญ่หากยังไม่ได้อ่านสามก๊ก ในญี่ปุ่นเองก็มีคำกล่าวทำนองเดียวกันนั่นคือ อย่าคิดทำการใหญ่ถ้ายังไม่ได้อ่านคัมภีร์ห้าห่วง ผู้ที่เคยอ่านเรื่องราวของมิยาโมโตะ มูซาชิมาบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบมังงะ นิยาย หรือว่าดูจากภาพยนตร์ เรามักจะได้หลักการและก็แง่คิดดีๆมากมายจากซามูไรท่านนี้ครับ เพราะเรื่องราวของมูซาชินั้นเต็มไปด้วยปรัชญา เรื่องของจิตใจ รวมถึงหลักการดำเนินชีวิต รวมทั้งการต่อสู้ทั้งตนเองและกับผู้อื่น หลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องราวของสุดยอดซามูไรผู้นี้ครับ สามารถหยิบจับ แล้วก็ประยุกต์เอามาใช้ได้หลายอย่าง แม้ว่าคัมภีร์ห้าห่วงเล่มนี้ครับ จะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการปกครอง เรื่องการบริหารโดยตรง แต่จะเป็นการเปรียบเปรยทุกสิ่งเอาไว้กับวิชาดาบมากกว่า เช่นตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ความสำเร็จไม่มีทางลัด จงอย่ารีบร้อน มูซาชินั้นกล่าวย้ำในบ่อยๆครับ ในคัมภีร์ห้าห่วงของตนเองว่าเพียงแค่อ่านให้รู้นั้นง่าย แต่ถ้าจะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้นั้นต้องเกิดขึ้นจากการฝึกฝน ตัวของมิยาโมโตะ มูซาชิเองครับ ฝึกฝนตัวเองอยู่ทุกวันไม่เคยขาด ด้วยการเรียนรู้และการหมั่นฝึกฝนนี่เองครับ จึงก่อให้เกิดความเชี่ยวชาญและความแข็งแกร่ง ความเชี่ยวชาญนั้นก่อให้เกิดฝีมือ ความแข็งแกร่งก่อให้เกิดความมั่นใจ ความมั่นใจที่จะรับมือกับอุปสรรคและความทุกข์ยาก เมื่อมีความมั่นใจแล้วครับ จิตใจนั้นก็จะไม่วอกแวกโลเล และไม่ว่าตรงหน้าจะเป็นคู่ต่อสู้หรืออุปสรรค จะเก่งกาจหรือหนักหนาสักเพียงไหนก็พร้อมที่จะรับมือ ข้อที่สอง สายตาที่สังเกตนั้นเข้มแข็ง สายตาที่มองเห็นนั้นอ่อนแอ มองเห็นใบไม้ได้อย่างชัดเจนนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่สังเกตเห็นใบไม้ทุกใบบนต้นไม้ใหญ่นั้นเป็นเรื่องยาก การใส่ใจในทุกรายละเอียดนั้นคือสิ่งสำคัญในทุกสาขาวิชาครับ เมื่อใส่ใจในรายละเอียดก็จะเห็นถึงข้อบกพร่องเล็กน้อย ก่อให้เกิดกระบวนการวิเคราะห์ ด้วยความสามารถในการมองเห็นในระดับที่เรียกว่าการสังเกตนั้นทำให้มองเห็นสิ่งที่ผู้อื่นมองไม่เห็นทำให้ตัวเรานั้นสามารถก้าวเหนือกว่าผู้อื่นได้ หนึ่งถึงสอง ก้าวอยู่เสมอ ข้อที่สาม วางใจเอาไว้ณจุดเดียว พลังสมาธิหรือพลังแห่งการจดจ่อคือการวางใจไว้ณที่เดียวไม่วอกแวก ไม่ไขว้เขว เหมือนกับกระจกเลนส์ครับ ที่จะก่อเกิดความร้อนได้จากการรวมแสงเอาไว้ที่จุดเดียว ไม่ว่าจะทำสิ่งใด หากขาดการจดจ่อ สิ่งนั้นก็จะไม่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ข้อที่สี่ จงเป็นดั่งน้ำ น้ำนั้นสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามภาชนะของมันได้ครับ น้ำที่อยู่ในแก้ว หรือน้ำที่อยู่ในทะเลก็คือน้ำเช่นเดียวกัน เพียงแต่มันปรับตัวไปตามสภาพของภาชนะ อีกทั้งน้ำนั้นยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบเป็นได้ทั้งของแข็งและของเหลว น้ำสามารถให้ชีวิตและก็ทำลายชีวิต ใจของเรานั้นควรเป็นดั่งน้ำครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนที่แปรสภาพได้ตามทุกสถานการณ์ ข้อที่ห้า หากวิธีการแรกไม่ประสบความสำเร็จ ก็ไม่มีเหตุผลใดที่จะทำสิ่งเดิมอีกเป็นครั้งที่สอง หลักการนี้ของมูซาชิครับ คล้ายกับหลักการของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ ที่ตัวของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นั้นกล่าวว่า มีแต่คนโง่เท่านั้นที่คิดแบบเดิมทำแบบเดิม แล้วหวังให้ผลลัพธ์นั้นเปลี่ยนแปลง อย่าใช้วิธีการเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าหากวิธีการนั้นไม่ได้ผล และวิธีการที่เคยทำสำเร็จในครั้งแรก ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ผลลัพธ์เดิมเสมอไป เมื่อไม่เกิดผลลัพธ์ก็จงปรับเปลี่ยนวิธีการ เพราะการยึดติดกับความเคยชินและความสำเร็จเดิมๆนั้น คือสิ่งที่อันตรายที่สุด หรือที่เรียกกันว่ากับดักของความสำเร็จนั่นเองครับ ซึ่งนี่ครับก็คือ ห้า หลักการของมิยาโมโตะ มูซาชิ ที่เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้นของความลึกล้ำที่ซ่อนอยู่ในคัมภีร์ห้าห่วงเล่มนี้